โปรดระวังกลุ่มอาหารที่เสี่ยงต่อวัยปัจฉิมวัย คำเตือน คนปกติฟังแล้วธรรมดาธรรมดา ส่วนคนที่ไม่ปกติมีอาการไม่มากก็น้อย และแต่อาการ เราจะเรียกว่า ผุด กับไม่ผุด ไม่ผุดหมายถึง อาการซ่อนตัว แฝงตัวเนียนๆอยู่ภายใน จะแสดงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ส่วนคำว่า ผุด หมายถึง อาการที่เป็นแสดงออกมา สำหรับท่านที่มีอาการแล้ว แต่ละท่านจะแสดงอาการไม่เหมือนกัน แพ้มาก แพ้น้อย เจอของแสลง สิ่งกระตุ้น จึงแสดงออกมาแตกต่างกัน สารเสพติดที่น่ากลัวที่สุด ในอาหาร ท่านผู้ฟังคิดว่าคืออะไร สารเสพติดสามสิ่งในอาหารนั่นก็คือ เกลือ ไขมัน น้ำตาล สามสิ่งในอาหารจำให้ขึ้นใจ ใกล้ตัวดูธรรมดาธรรมดา แฝงตัวเนียนๆ เกือบทุกมื้อ ตั้งสติก่อน เลือกรับประทานอาหาร หรือแค่เพียงเพราะความอยาก เกลือ ไขมัน น้ำตาล